เรียนสอบถามท่านรองค่ะ คือหลายคนอาจจะรู้จักท่านรองในฐานะที่ เป็นนักการเมืองแล้ว อยากให้ท่านรองเล่าเกี่ยวกับ ในชีวิตที่สมัยเป็นทหารนะคะ เคยผ่านสนามรบอะไรมาบ้าง เพราะว่าปัจจุบันคือทหารหลายคนก็จะไม่ค่อยได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องสนามรบด้วยอะค่ะ
สนามรบ
ใช่ค่ะ ตอนเด็กๆสมัยที่เป็นทหารวัยรุ่นนะคะ
ก็ ผมจบไปก็ไปอยู่ชายแดนเลย ไปอยู่ภูพาน
อืมค่ะ
นะก็เดินอยู่แถวนั้นประมาณสัก8 เดือน แล้วก็มาสมัครไปเวียดนาม
โอ้
แล้วก็ สมัครไปเวียดนามมาฝึกที่เมืองกาญ
ค่ะ
6 เดือน
ค่ะ
ตอนที่อยู่ที่ชายแดนนั้น ก็ ปะทะกันเกือบทุกวัน
อืม
ก็ตอนนั้นนะเมื่อปี 12 ก็ ลำบากกันนะ
ค่ะ
ลำบากเพราะว่า เรา ขึ้น15 วัน ลงมา2 วันมาพัก เราขึ้นอีก15
อืม
วัน
ค่ะ
แต่ใช่ก็เดินไปเรื่อยๆ เดินไป ในภูพานนั่นนะ
ค่ะ
ภูพาน เป็น อยู่สัก8 เดือนได้ก็ ผมก็มาสมัครไปเวียดนามแล้วก็ไปเวียดนามปีกว่าปี13 เดือนน่ะ
อืม
ก็ มันก็เป็นการรบที่แตกต่างกันระหว่างที่รบที่เวียดนามกับรบที่เมืองไทย
ค่ะ
เมืองไทยเราใช้ ยิงกันอะไรเงี้ยของอันนั้นของ ที่เวียดนามก็มีอากาศยานมี นะ
อืม
ก็ช่วยเหลือเรา
ทำไมถึงสมัครใจไปที่เวียดนามด้วยอะคะ
อ้าวก็ คือผมออกมาเนี่ยเป็นทหารราบ ต้องทำการรบ เพราะฉะนั้นก็ ผมคิดว่าเราจะเป็นผู้ใหญ่ต่อไปในอนาคตเนี่ยจะต้องผ่านสนามรบ ทุกสนามที่เราจะไป ที่เราสามารถจะไปได้ ก็ไป ก็ จึงสมัครไป แล้วก็ไปทำการ ไปรบมาแหละนะไปรบในสนามรบที่อยู่ในเวียดนาม ก็การทรงบำรุงก็ดีกว่าที่อยู่ในกรุงเทพนะที่อยู่ในประเทศไทย
อืมค่ะ
ลำบากหน่อยนะเพราะว่าเขา4 วันส่งอาหารที่ เพราะนั้นเขาส่งกันทุกวันเขานะ
อืมมีเหตุการณ์อะไรที่รู้สึกประทับใจกับการทำหน้าที่ทหารนะคะ
มันเยอะมากเลยประทับใจเยอะเยอะมากเพราะก็ยิงกันอะไรกันเนี่ยนะต่อสู้กันเนี่ยก็ธรรมดา
ตอนที่เราไปสนามรบอะค่ะตอนนั้นได้นึกถึงไหมว่าตอนสู้รบอะค่ะเราต้องระวังตัวเองยังไงเพราะว่าคือยิงกันไปยิงกันมาก็ไม่รู้ว่าใครจะโดนใครอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเราก็ต้องหลบนะดิ เราก็ต้องหลบไม่ให้โดนนะจะทำยังไงอ่ะก็ต้องพยายามทำเป้าเราให้เล็กที่สุดอ่ะ ทำตัวเราให้เล็กที่สุดจะทำไปบางๆอะไรก็ได้เลย นะก็ต้อง
พอเราเสร็จจากศึกตรงนั้นกลับมาค่ะได้อะไร
ก็ได้ประสบการณ์จากการอยู่ในสนาม
ค่ะ
อยู่กับลูกน้องอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับผู้ใต้บัญชาอะไรเงี้ยนะมันก็ได้รู้ว่าคนเราเวลาอยู่ในสนามรบจะเป็นไง นะก็ เวลาอดอยากเป็นยังไงเวลา
อันนี้ก็กินนอนอยู่ในป่าอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
เขากินนอนอยู่ในป่า เราทำไม
อยากคือเหมือนอยากให้เหมือนอยากให้เด็กรุ่นใหม่หรือทหารใหม่ๆด้วยค่ะได้รู้ว่าเป็นยังไงเพราะว่าเขาจะไม่มีประสบการณ์ในสนามรบแบบนี้แล้วอะค่ะส่วนใหญ่ก็จะเหลือแค่ภาคใต้แล้ว
โอ้ยทหารใหม่ๆก็ เราไม่มี ใช่ก็ภาคใต้ก็ยังมีอยู่นะแต่ว่ามันไปทางกับระเบิดทางอะไรพวกนี้
ค่ะ
ทางมากกว่า ว่าทางใช้วัตถุระเบิดมากกว่าที่จะมายิงกันอย่างสมัยที่ผมเป็น
ค่ะ
เด็กๆอยู่เป็นร้อยตรี
จริงๆถามว่าชีวิตทหารเด็กๆตอนนั้นลำบากไหมคะกว่าเราจะขึ้นมา
โอ้ยลำบากมาก ลำบากมากว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะขึ้นมาอย่างนี้หรอกเราจะไม่รู้แต่ว่าเราเป็นทหารเราก็ต้องออกสนามรบ
ค่ะ
เราก็ต้องออกสนามรบเราทำเพื่อประเทศชาติใช่ไหมเราทำเพื่อเรา เราก็ทำตามนโยบายของรัฐบาลน่ะใช่ไหมว่าให้เราทำอะไรเราก็ต้องทำตามนั้น
อืม
นะ เพราะว่าเราก็ อยากมาเป็นทหารเป็นอยากเป็นเอง
ค่ะ
ใครไม่มีใครเข้ามานั่นเราก็สมัครสอบมาเองเข้ามาเอง
ค่ะ
แล้วก็มาเป็นเอง นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่มี งั้นก็ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งนั้น นะแม้แต่ว่าเราเป็นทหารเด็กๆมาเราก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นใหญ่อย่างนี้หรอกใครจะคิดเพราะคนมันต้องเยอะแยะ
ค่ะ
แล้วมันเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหม
ค่ะ
มันเติบโตขึ้นมากว่าจะมาขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันใช้เวลานานมากนะเราต้องเหนื่อยมาก ต้องเหนื่อยมาก
เพราะว่าหลายคนอ่ะก็จะบอกว่าเวลาที่แบบ เด็กแล้วพอโตขึ้นมันจะเหมือนพีระมิดข้างบนมันจะมีตำแหน่งน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็น้อยสิไม่ใช่
ก็คือ
ก็ต้องนะก็เราจะรู้ได้ไงว่าเพราะว่าการที่เราจะเติบโตขึ้นนี่เราต้องดูว่าผู้บัญชาเขาจะมองเรายังไง
ค่ะ
เราต้องทำตัวเราให้มีคุณค่า ของการที่จะรับใช้ประเทศชาติรับใช้ประชาชน รับใช้กองทัพ นะเพราะว่าเขาผู้บัญชาเท่านั้นที่จะเป็นผู้กำหนดว่าเราควรจะเป็นอะไรต่อไป ไม่มีใครจะไปรู้เรารู้แล้ว รู้ดีเท่ากับตัวผู้บัญชาผู้บัญชาก็จะมองเราว่าเราดีเราไม่ดีเรานิสัยเป็นอย่างนั้นเราทำงานเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรนะ
สมัยตอนท่านรองเป็นทหารเด็กๆอะค่ะไอ้ที่เขา ลงโทษหัวปักพื้นอะไรเงี้ยมีผ่านมาหมดไหมคะอย่าง
ผ่านหมดนะ ผ่านหมดนะทุกอย่างอ่ะเหมือนกันไม่นี่ก็เหมือนกันอ่ะผ่านทั้งมาผ่านมาทั้งนั้นอ่ะ
อืมคือมันก็เป็นธรรมเนียมเป็นของเขามาอย่างนี้อยู่แล้ว
ธรรมเนียมมันธรรมเนียมเขาไม่สั่งให้ไปตายหรอก เขาไม่สั่งให้ไปตายหรอกเขาให้ทำตามคำสั่งเขาฝึกให้คนอยู่ในคำสั่ง
ตอนนั้นไม่รู้สึกแบบว่า ทำไมต้องให้ฉันทำแบบนี้ทำไมต้องสั่งให้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มี ก็เราก็อินไปกับการเป็นทหาร เราก็อินไปกับการเป็นทหารฟังคำสั่งผู้บัญชา นะผู้บัญชาว่าอะไรก็ว่าตามนั้น เราเจอผู้บัญชาดีก็ดีเจอผู้บัญชาไม่ดีมันก็บางทีมันก็มีบ้างนะ
ก็มี แล้ว
แต่เราไม่เจอ
อ๋อไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
อืม
ไม่เคยเจอ
เพราะฉะนั้นคือเวลาพอเราขึ้นมาเป็นผู้บังคับบัญชาเราก็เลย จะไม่ทำในสิ่งที่เรา
ไม่ทำในสิ่งที่ผมอะไรที่ผมเคยน้อยใจเคยท่าน ไม่จะไม่ทำกับผู้ใต้บัญชาเลย
แล้วตอนที่เป็นทหารมี เป็นนักกีฬาหรือมีกิจกรรมอะไรไหมคะ
ก็เล่นฟุตบอลเล่นฟุตบอล
เป็นนักฟุตบอลเลย
เล่นฟุตบอล
อืม
เล่นฟุตบอลเล่นก็เล่นกีฬาก็เล่น นะ
อืมค่ะ มีอะไรที่เป็นรางวัลที่แบบ เอาอวดคนอื่นได้อย่างเงี้ยค่ะ
เอ้าก็วิ่งอ่ะ
อ๋อเป็นนักวิ่งเหรอคะ โห วิ่งแบบวิ่งวิ่งเดี่ยวหรือว่าวิ่งเป็น
วิ่ง 100 เมตรนี่แหละ
อ๋อ
วิ่ง100 เมตรเนี่ยเคยได้เหรียญทองมาสมัยก่อนนะ
ค่ะ น่ะไม่มีใครรู้ไงคะหลายคนคงไม่ได้คิดว่า ท่านรองจะเป็นนักวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นนักวิ่งเป็นนักกีฬาเล่นฟุตบอลเล่นอะไรต่างๆเป็นนักกีฬาโรงเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
ตั้งแต่เด็ก
แล้วทุกวันนี้คือ ออกกำลังกายในลักษณะแบบไหนอะคะ
ก็ออกลงน้ำอย่างเดียว
อืม
ลงน้ำอย่างเดียว เดินในน้ำ
เดิน ค่ะ
เดินใน
ช่วยอะไรได้บ้างคะ
ช่วยก็ช่วยให้กำลังขามันดีขึ้นไงให้การทรงตัวมันดีขึ้น
อืม ค่ะ พอดีหลายวันก่อนมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่นักข่าวถามท่านรองบางคำถามแล้วเหมือนท่านรอง ไม่ได้ตอบแต่ท่านรองเดินเดินไปเลยเดินแบบเดินได้ริ้ว ทุกคนก็เลยเหมือนงงว่า เอาในตอนแรกท่านรองบอกว่าท่านรองเดินไม่ไหวแต่ว่าวันนั้นเดินเดินได้ไวมากทุกคนก็เลยงง
ก็เดินไม่ไหวแล้วก็เดินไม่ไหว ไม่ไหวมันใกล้นิดเดียวมันจะไปไหวยังไงก็มันใกล้นิดเดียวจากนั้นเดินไปขึ้นรถมันก็เดินเร็วดิ
ทุกคนก็เลยงงไงคะ
ไปวิ่ง ไม่รู้งงอะไรก็เดินมันอยู่ใกล้นิดเดียว ไม่ได้ไปเดินไกลที่ไหนอ่ะ